น่ากินจัง
เผ็ดบ่นั่น ยายจะเฮ็ดเผ็ดเลย ยายจะเผ็ดแห้ง
เอ้า กินยัง รอตำซั่ว จะกินตำซั่ว กินแกงหน่อไม้ กินต้มหน่อไม้ กินส้มตำ โอ้ย มีแต่แนวกิน
น้ำส้มก็เบิดเลย ไปแค่ 2 ชั่วโมง
คือกินบักกอก
ไหนเด็ก
เห็ด เห็ดก็มักอันนั้น มักหน่อไม้
น้ำลายไหล
ชิมก่อน
ยายใส่แต่น้ำปลาแดกกะนัวแล้วติ
จ้ะ
โอ้ย ปรุงมาแล้วค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่แซ่บ
บ่มีถุงครับ ผมบ่แม่นพ่อค้า มาตำเอาซื่อๆ ผมบ่แม่นพ่อค้า
เพิ่นตำเอง เพิ่นตำกินเองเพิ่น
มาทางนี้ เดี๋ยวยกหม้อให้